ดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ปานุมาสคุณมาเรียน ครั้งที่สองแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะมาเรียนครั้งที่สองแล้วค่ะ ก็เรียนครั้งแรกใช่ค่ะ
เป็นครูผู้ช่วยด้วย
เรียนครั้งแรกในฐานะนักเรียนนะคะ200ชั่วโมงจบไปแล้ว แล้วก็ได้กลับมาที่นี่ในฐานะของครูผู้ช่วยค่ะ ได้เป็นการได้นำความรู้ที่เราได้เรียนไป200ชั่วโมงแรกค่ะ ได้นำกลับมาใช้จริงกับ เพื่อนๆที่เป็นนักเรียนเข้ามาใหม่เหมือนเราได้แบบพัฒนาตัวเองให้แบบ เป็นครูที่มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็ได้ใช้ชีวิตแบบวิถีโยกีจริงๆค่ะที่นี่ตั้งแต่เช้าเริ่มตื่นนอนยันเรานอนเลยค่ะ ค่ะ
ดีมากเลยนะ
ใช่
แล้วเราก็รู้สึกยังไง คนมาเรียนอีกหนึ่งรอบเป็นครูผู้ช่วยด้วย
ค่ะ
เราก็จริงๆนะใครส่ง100ชั่วโมงเสร็จแล้วกับ World Yoga Alliance หรือ Sinkhaya Studio สาขาไหนก็ได้นะกับโซนุสิงห์ คุณสามารถมาเรียนได้ 3 ปี ทั่วสาขาทั่วโลกนะ ได้หมดแต่ว่ากับเรามาได้ตลอดนี่ example เลย
ใช่ค่ะกลับมาเรียนครั้งนี้นะคะเป็นการที่เราไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเลยค่ะ
ใช่ ใช่
สามารถกลับมาเรียนซ้ำได้ตลอด3ปีนะคะใช่ค่ะยืนยันอีกเสียงเลยค่ะ
ใช่ 3 ปี 3ปีก็ได้ทุกสาขา
ใช้ทั่วโลกเลยค่ะ
ทั่วโลกแต่ว่ากับเราได้ตลอดเลยตลอดชีวิต
ค่ะ
นะมา
ถ้าทั่วโลก3ปีแต่ถ้ากลับ master นะคะที่เมืองไทยนี้ได้ตลอดชีวิตเลยค่ะ
ตลอดชีวิตเลยเพราะอะไรรู้ไหมไอคิดว่าเรียนส่งเลยชั่วโมงไม่พอจริงๆ แล้วไอก็เห็น ในกรุงเทพหรือคนอื่นเวลาไปอยากไปเรียนส่งเลยชั่วโมงนักเรียนก็ไม่เข้าใจด้วยที่หนึ่งที่สองนักเรียนก็อยาก practice อีกอยาก ฟังอีกครูบอกอธิบาย concept นะเพราะว่าส่งเลยชั่วโมงมี concept เยอะ many many concept ไม่ใช่อาสนะเดียวนะไม่ใช่อาสนะ สถานเลเวล1 2 3 adjustment ประมาณนี้ไม่ใช่อาสนะเดียวมีปราณายามมีเรกิเรกิก็มีนะ
ใช่ค่ะอายุรเวทก็มีค่ะมีเยอะมากเลยมากกว่าอาสนะแน่นอนค่ะ
ใช่ ใช่แล้วเราก็เรียนโยคะไลฟ์สไตล์เหมือนโยคีเลยเนี่ยวิธี
ใช่ค่ะ
สุดท้ายเราก็ทำวิธีสุดท้ายฝ่ายผู้ชับไฟเนาะ ใครอยาก มาเรียนโยคะ private ก็ได้1วัน2วัน3วัน10วันประมาณเนี้ย ถ้าคุณโชคดี วันสำคัญคุณจะ มา join ได้ <laughs> ถ้าเรียน200ชั่วโมง วันสุดท้ายเราก็มีวิธีพิเศษ แล้วคนก็เรียนวิธีพิเศษสนดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะ
คนก็มีแผลนะ
ใช่ค่ะเป็นภูมิแพ้พิธีเนี้ยเป็นแบบไม่ใช่แบบไฟทั่วไปนะคะมันไฟเนี้ยจะมีสมุนไพรที่มากกว่า1,000ชนิดทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายค่ะรู้สึกสงบแล้วก็
แผล 100,000ชนิด
100,000ชนิดอ๋อ
ใช่ 100,000
100,000 ชนิดเลยนะคะสมุนไพรที่ใช้ในพิธีบูชาไฟเนี้ยค่ะ
herb ใช่
เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมพิธีนี้เลยค่ะรู้สึกประทับใจมากเลยใช่หอมแล้วก็ผ่อนคลายมากๆเลยค่ะ
หอมมากเลย ดีมากเลยโอเคขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณ มาสเตอร์มากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
for your time ขอบคุณครับประสบการณ์จริงของนักเรียนนะครับใครอยากเรียน add ไลน์ทักแอดมินได้เลย